สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราก็จะมาอธิบายโจทย์ข้อหนึ่งกันนะคะ ก็จะเป็นโจทย์ตามนี้เลยค่ะ ค่ะ ข้อหนึ่งจะใช้สูตรการหาค่าคาดหมายนะคะ x หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ก็จะแทนด้วย x ที่โจทย์ให้มานะคะ ส่วน x เฉยๆเนี่ยจะแทนด้วยความน่าจะเป็น ความน่าจะเป็นนะคะ จะเท่ากับหนึ่งส่วนห้าเพราะว่าโจทย์ที่ให้มาเนี่ยมี x ด้วยกันห้าตัวนะคะ คิดออกมาเป็นคำตอบตามนี้ค่ะ
ค่ะ ข้อสองนะคะ ให้ตัวแปรสุ่ม y คือผลต่างของแต้มบนหน้าลูกเต๋าจากการทอยลูกเต๋าที่เที่ยงตรงสองลูกพร้อมกันหนึ่งครั้งค่ะ จงหา p คูณ y มากกว่าสามค่ะ ก็ วิธีทำนะคะก็ ผลคูณนะคะ ทั้งหมดก็จะเป็น ในการมีลูกเต๋าก็คือทอยลูกเต๋าสองครั้ง ก็คือแต้มลูกเต๋ามีหนึ่งถึงหกนะคะ ทอยสองครั้งก็จะเป็นหกคูณหกก็ได้สามสิบหกค่ะ ผลต่างสี่ก็จะได้หนึ่งกับห้า สองกับหก ห้ากับหนึ่งแล้วก็หกกับสองนะคะ ผลต่างห้าก็จะได้หกกับหนึ่งแล้วก็หนึ่งกับหกค่ะ แล้วก็เข้าสู่ p คูณ y มากกว่าสามค่ะ ก็จะได้เป็น หกส่วนสามสิบหกก็เพราะว่ามีโอกาสทอยได้สามสิบหกค่ะ ตัดกันก็ได้เป็นหนึ่งส่วนหกค่ะ
ข้อสามนะคะก็จะเอาจำนวนเงินคูณความน่าจะเป็นหนึ่งส่วนห้าเพราะว่ามีห้าช่องเท่ากันบวกไปทุกจำนวนแล้วก็ตัดเลข พอตัดเสร็จก็จะเอาเลขมาบวกกัน ก็คือเอามาลบด้วยสองร้อยยี่สิบเพราะว่าผู้เล่นต้องจ่ายค่าตั๋วสองร้อยยี่สิบบาท เสร็จแล้วก็จะได้ยี่สิบสี่ครั้ง ซึ่งเราได้เปรียบกว่าค่ะ
ต่อมานะคะก็จะเป็นข้อสี่นะคะ โจทย์ก็คือ ให้ตัวแปรสุ่ม z คือจำนวนครั้งได้แต้มเป็นจำนวนเฉพาะ จากการทอยลูกเต๋าที่เที่ยงตรงหนึ่งลูกสามครั้ง จงพิจารณาว่าการแจกแจงความน่าจะเป็นของตัวแปรสุ่ม z เป็นการแจกแจงแบบใดค่ะ วิธีการทำนะคะ ก็เราหาจำนวนเฉพาะของลูกเต๋าค่ะสามครั้ง ลูกเต๋าก็จะมีสองกับสาม สามกับห้า แล้วก็สองกับห้าค่ะ โอกาสที่จะได้จำนวนเฉพาะนะคะ ก็คือ สามส่วนหกค่ะ สามก็คือเป็นโอกาสที่ได้นะคะ แล้วก็หกก็คือจำนวนหน้าทั้งหมดค่ะ ซึ่งตัดทอนกันก็จะเป็นหนึ่งส่วนสองค่ะ ซึ่งจะเป็นการแจกแจงทวินาม เพราะการทอดลูกเต๋าแต่ละครั้งจะเป็นอิสระต่อกันค่ะ
ค่ะจากข้อที่ห้านะคะ จากโจทย์นะคะ ให้หาความน่าจะเป็นที่ผู้ป่วยหายจากโรคมะเร็งได้มากกว่าสองคนค่ะ ใช้สูตรการแจกแจงพวินามสามนะคะ ก็คือจากโจทย์ที่โจทย์บอกว่ามีผู้ป่วยมารับการรักษาสามคนนะคะ ส่วนหนึ่งก็คือความน่าจะเป็นที่หายจากโรคมะเร็งค่ะ ก็เอามาเขียนได้ประมาณนี้เลยนะคะ ค่ะก็คำตอบของข้อนี้นะคะก็คือหนึ่งลบสามเลือกสามคูณกับ ศูนย์จุดเก้า ยกกำลังสามค่ะ
ดูโจทย์ข้อที่หกนะคะ ข้อที่หกเนี่ยเขาให้มาว่าในการโยนเหรียญที่ไม่เที่ยงตรงเหรียญหนึ่งเนี่ยพบว่าความน่าจะเป็นเหรียญที่ขึ้นก้อยเนี่ยในการโยนเหรียญแต่ละครั้งเนี่ยเท่ากับ ศูนย์จุดหก นะคะ จงหาว่าโดยเฉลี่ยแล้วเหรียญจะขึ้นหัวกี่ครั้งจากการโยนเหรียญครั้งนี้นะคะ แปด ครั้งนั่นเองนะคะ ดังนั้นวิธีคิดก็คือ จากคำตอบเนี่ยอันดับแรกคือคำตอบเราได้ สามจุดสอง นะคะ วันนี้หนูจะมาอธิบายว่ายังไงมามันได้ยังไงถึงเป็น สามจุดสอง นะคะ ทุกคนจะเห็นแล้วนะคะว่า ศูนย์จุดหก เนี่ยมันก็คือถ้าให้ตีความง่ายๆมันคือ เอ่อค่าของ ค่าของ p นะคะ ซึ่งมันก็เป็นค่าที่ไม่สำเร็จนะคะ ค่าที่ไม่สำเร็จ ดังนั้นเราต้องหาค่าที่สำเร็จนะคะ เราถึงจะรู้ว่า เหรียญเนี่ยจะขึ้นหัวกี่ครั้งนะคะ ซึ่งวิธีคิดก็คือเอาหนึ่งลบ p เท่ากับก็จะเป็นหนึ่งลบศูนย์จุดหกนะคะ มันก็จะเท่ากับ ศูนย์จุดสี่ นั่นเองค่ะ ดังนั้นหลังจากนั้นเนี่ย โจทย์ให้มาว่าการโยนเหรียญครั้งนี้เนี่ยเขาจะโยนถึงแปดครั้ง จงหาว่ามันจะขึ้นหัวกี่ครั้งถูกไหมคะ ดังนั้นเราเอา ศูนย์จุดสี่ ที่หมายถึงว่าเราจะโยนสำเร็จได้เนี่ยจาก จากที่คิดมาทั้งหมดนะคะ เราเอามาคูณ ศูนย์จุดสี่ ดังนั้นค่าที่ได้นั่นก็คือ สามจุดสอง นั่นเองค่ะ และนี่คือคำตอบค่ะ